ทริปหนึ่งวันเที่ยวอุตรดิตถ์แบบเจาะลึก เช้า สัมผัสวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ แลนด์มาร์คสำคัญของอุตรดิตถ์ มีพระแท่นหินศิลาอาสน์โบราณ เชื่อว่าเป็นแท่นบรรทมของพระพุทธเจ้า ชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่แบบล้านนาสุโขทัยผสมกัน ช่วงเช้าบรรยากาศสงบ เหมาะแก่การทำบุญ สวดมนต์ กราบไหว้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระยาพิชัยดาบหัก เรียนรู้เรื่องราวของพระยาพิชัยดาบหัก วีรบุรุษชื่อดังแห่งอุตรดิตถ์ ชมโบราณวัตถุ ข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณ มีการจัดแสดงอาวุธโบราณและงานศิลป์หายาก เที่ยง อิ่มอร่อยกับอาหารท้องถิ่น แนะนำให้ลอง ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรดั้งเดิม หอมถั่วบด ข้าวพันผัก หรือข้าวเกรียบปากหม้อยวนท้องถิ่น ของฝากห้ามพลาด หมี่พันและทุเรียนหลง หรือหลินลับแล ถ้ามาฤดูกาลมิถุนายนถึงสิงหาคม บ่าย สัมผัสเสน่ห์ธรรมชาติและเมืองเก่า เมืองลับแล ตลาดโบราณ บ้านฝายหลวง เดินเล่นตลาดเก่าโบราณ สไตล์ย้อนยุค ชิมขนมพื้นบ้านเช่น กล้วยตาก ข้าวแตน น้ำสมุนไพร ได้บรรยากาศเหมือนหลุดเข้าไปในยุคเก่า วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง เจดีย์เก่าแก่แบบสุโขทัย อายุราว หกร้อย ปี เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวอุตรดิตถ์ รอบๆวัดเงียบสงบ มีชุมชนพื้นบ้านให้เดินเล่น ม่อนเสาหิน เสาดินนาน้อย เลือกแวะตามเวลา ธรรมชาติแปลกตา เสาหินรูปทรงประหลาดคล้ายแพะเมืองผี จุดถ่ายรูปยอดฮิตในอุตรดิตถ์ เย็น ชมพระอาทิตย์ตกและพักผ่อน เขื่อนสิริกิติ์ อ่างเก็บน้ำใหญ่สุดในภาคเหนือ บรรยากาศสงบ ลมเย็น ชมวิวพระอาทิตย์ตกเหนือผืนน้ำกว้าง มีแพอาหารริมน้ำ สามารถนั่งทานข้าวเย็น ชมบรรยากาศได้ ปิดท้ายก่อนกลับ แวะซื้อของฝากที่ตลาดท้องถิ่น เช่น ทุเรียนกวน มะม่วงอบแห้ง กล้วยตากเมืองอุตรดิตถ์ เส้นทางแนะนำ เริ่มจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ เริ่มเช้าไปวัดพระแท่นศิลาอาสน์ ผ่านพิพิธภัณฑ์พระยาพิชัยดาบหัก เที่ยง รับประทานอาหารเมืองอุตรดิตถ์ บ่าย ไปเมืองลับแล วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ม่อนเสาหิน เย็นไปเขื่อนสิริกิติ์ซื้อของฝาก จุดเด่นของทริปนี้ ครบทั้งศรัทธา วัฒนธรรม ธรรมชาติ และอาหารท้องถิ่น ได้ทั้งเรื่องเล่าประวัติศาสตร์พระยาพิชัย และสัมผัสเสน่ห์เมืองลับแล ปิดท้ายโรแมนติกที่เขื่อนสิริกิติ์